สวัสดีค่ะ มื้อนี้ครัวอีสานกับแม่บ้านอังกฤษสิพามากิน ผัดหมี่ชมพูค่ะ แล้วก็ตำบักหุ่งค่ะบ่มีหยังหลายค่ะผักก็บ่มีหยังหลายมี กุ้ยช่าย ผักแป้นบ่ค่ะ เพิ่นเอิ้นแล้วก็ถั่วงอกนิดนึงค่ะเพราะแบบว่ากินกับผัดหมี่แล้วก็สิแบบผักก็สิบ่เน้นนะค่ะมื้อนี้ ตำบักหุ่งเผ็ดๆค่ะ ใส่บักกอกแล้วก็ หมี่ชมพูค่ะมักมักมักกินค่ะแซ่บ เด็กเส้นค่ะ <laughs> โอเคค่ะ ก่อนสิมากินกันก็ฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องครัวอีสานกับแม่บ้านอังกฤษเด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะ โอเคบ่เว้าหลายใหญ่ห่างมากินกันเลยค่ะ ใส่มือคือเก่าค่ะอุ้ยพุ่นน่ะ อืมแซ่บค่ะ อืม แซ่บ หมี่ชมพูค่ะ อยากกินอยู่นี่ต้องเฮ็ดเองนะคะ ไป หาซื้ออยู่ตลาดคือบ้านเฮาบ่มีดอกค่ะ อยากกินต้องทำเองค่ะ แซ่บคือเก่าค่ะ ตำบักหุ่ง อืม นี่ไข่ โรยหน้าด้วยค่ะ ผัดใส่ ถั่วงอกกับ ใบกุ้ยช่ายอะค่ะ มันเป็นเส้นนะสู้ตายค่ะ สู้ตายค่ะ เปลี่ยน มากิน จากตำบักหุ่งขนมจีนเนาะค่ะเนาะเปลี่ยนสไตล์มากินเป็นกับผัดหมี่นะคะ ใช้มือคือเก่าค่ะ บ่แล้วดอกค่ะ หมี่ชมพูค่ะ แซ่บ อืม พริกแห้งกับพริกสดปะทะกัน อืม ส้มผักแป้นเนาะค่ะเนาะ โอ้ บ้านเฮาสุดยอดเลย ใส่บักเขือคืนไหม คือสิแซ่บ วันนี้บ่แม่นเมนูข้าวเหนียวนะคะ ขาดบ่ได้หรอกค่ะข้าวเหนียว ผัดไทยก็ขาดไม่ได้นะคะ ผัดไทย เออ ขาดอันนั้นเนาะค่ะเนาะ เต้าหู้ แต่ก็ไม่เป็นไร เต้าหู้ทอดนะคะ แซ่บคือเก่าค่ะ ใส่มันครบ เครื่องแซ่บไปหมดมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะเนาะ อยู่ต่างแดน ว่าแต่มีอันน้ำเอ่อเย็นตาโฟค่ะ ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ ไผมักเปรี้ยวหวาน ไผมักเค็ม มันเป็น เป็นหมี่ชมพูมันจะเป็นแบบคล้ายๆเปรี้ยวหวานเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำมะขามพร้อมค่ะ ลุย ซดน้ำจากปลาลงค่ะ อืม นัว เรียบร้อยอีกแล้วค่ะพี่น้องคะ เกลี้ยงตับค่ะ แซ่บหลาย โอเคค่ะสำหรับเมนูนี้ก็แซ่บๆอีกแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้กับลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ